สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ มาค่ะมา มื้อนี้มาปีนกันค่ะ มาปีนใส่อะไหล่คืนนะคะ อะไหล่หยังของเจ้าละสาวอุดร อะไหล่ที่เราเก็บล้างเมื่อคืนนี่นะคะ คือนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แผ่นอะไรเอ่ย แผ่นดูดควันนะไหมค่ะ กินอาหารก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อย่างที่แอนว่าไว้ให้ลุงป้าน้าอาฟังในคลิปที่แล้วนะคะว่าตรงนี้นี่ เราจะทำความสะอาดทุกวันนะคะ แต่ว่าแผ่นดูดควันของเฮานี่เฮาสิล้าง 2 วันต่อครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าล้างทุกมื้อบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นหยังมันคือล้างบ่ได้ติ เดี๋ยวกุ๊กเพิ่นสิหนีหนีจากเฮาค่ะ <laughs> บ่แม่นค่ะ มันประหยัดนำนะคะ ถ้าเราล้างทุกวันจั่งซี้ ไหนสิค่าน้ำ ไหนสิค่าไฟ ไหนสิค่าทุกๆอย่างค่ะ 2 วันครั้งนี่พอดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไม่ได้สกปรกมากมายนะคะ แต่ว่าข้างบนพวกนี้นี่ เราจะเช็ดทุกๆวันเลยนะคะ หรือไม่ก็วันละหลายๆครั้งถ้าเรามีเวลานะคะ ลุงป้าน้าอา ครัวของสาวอุดรนี่ สาวอุดรบ่ได้เอาน้ำมาสีดจูดๆๆ เหมือนที่ร้านใหญ่ๆเขาทำกันนะคะ ร้านใหญ่ๆที่เพิ่นมีระบบแบบพื้นเป็นแบบว่าใหญ่ๆที่ต้องฉีดน้ำช่วยน่ะ คือว่าร้านของเรามันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้ใหญ่ ครัวของเรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เฮาก็เอาน้ำยามาฉีดค่ะ น้ำยาขจัดคราบไขมันที่แถบฝั่งยุโรปนี่เพิ่นสิมีขายแบบว่าหาซื้อง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่นี่แอนก็สิฉีดฉีดแล้วก็สกอตไบรท์ขัดนะคะ แล้วก็เช็ดน้ำออกหลายๆครั้ง เฮาก็สิได้ครัวที่สะอาดแบบนี้นะคะเนาะ สาวอุดรนี่คือไม่ชอบที่จะทิ้งครัวไว้ให้เลอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แอนเอาของออกไปคืนไว้ให้กุ๊กเขานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ที่เรายังไม่เอาอะไรมาเก็บใส่ไว้ให้เขานะคะ แอนกะสิมาเอาของพวกนี้ออกให้เพิ่นก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่แอนจะเข้ามาก่อนกุ๊กหรือเข้ามาก่อนคนอื่นนะคะ เพราะว่าหยังแอนถึงเข้ามาก่อนคนอื่นติ เพราะว่าแอนมาเตรียมขัดสา มาเตรียมเงินถอกเงินทอน แล้วก็มาดูนั่นดูนี่ตามภาษาเฮานั่นแหละค่ะ บางมื้อเขาก็เข้ามาก่อน บางมื้อแอนก็เข้ามาก่อนนะคะ แต่ถ้าวันไหนแอนเข้ามาก่อนนี่ แอนก็สิขอ บอกว่าแอนสิถ่ายคลิป ถ้าคุณมีอะไรทำหรือคุณไม่จำเป็นต้องมาตอนเช้า แอนก็สิเข้ามาก่อนเพื่อที่สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดคลิปของสาวอุดรค่ะ เพราะว่าแอนทำคลิปลงไปหลายช่องทางนะคะ บ่ว่าสิเป็นยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นต่อต่อมั่ง ไม่ว่าสิเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เฟซบุ๊กนะคะ แอนก็พยายามที่สิเฮ็ดตรงนั้นนะคะ แล้วแอนก็ได้รับตังค์ที่เฟซบุ๊กด้วยเรื่อยๆนะคะ แต่ก็บ่ได้เยอะ แต่ว่าก็สนุกไปกับลุงป้าน้าอาที่ฝั่งนู้นมั่ง ฝั่งนี้มั่ง จากวันหนึ่งเราลงวันละหน่อยๆคลิป แอนก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้หลายๆคลิปจั่งซี้ค่ะ ก็เลยบอกว่าตอนเช้าสิพยายามเข้ามาเฮ็ดอย่างนั้นอย่างนี้ ที่เรายังไม่เคยออกคลิปให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งลุงป้าน้าอาก็อาจจะเบื่อในที่แอนทำตักแต่กับข้าวใช่ไหมคะ แต่ในการที่แอนลงคลิปไปในหลายช่องทาง แอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเป็นคลิปตักอาหารนี่ลุงป้าน้าอาก็ดูเยอะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปในแนวทางใหม่นี่ ทางฝั่งเฟซบุ๊กนี่สิดูเยอะกว่าฝั่งนี้นะคะ ในแบบฟอร์มอื่นน่ะจะดูเยอะกว่าฝั่งยูทูบนะคะ ฝั่งยูทูบนี่เพิ่นสิมักเบิ่งคลิปตักอาหาร แต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งเพิ่นสิเบิ่ง หรือเพราะว่าเราคนรู้จักเรามาในด้านทางนี้ แอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็สิพยายามลงให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ แอน หลายๆคนจะชอบว่าแอนไปวุ่นวายอยู่กับอะไร แอนจะไปอยู่ฝั่งเฟซบุ๊กมากกว่าฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าหยัง เฟซบุ๊กนี่มันสิได้ตอบง่ายนะแม่ค่ะ ตอบง่าย แล้วทีนี้หลายๆเพื่อนที่ตามไปจากฝั่งยูทูบนี่ เพิ่นก็ดูเฮา เพิ่นสามารถยกหูโทรศัพท์เฮามาถามเฮาได้ เพิ่นสามารถพิมพ์เมสเสจได้นะคะ ส่วนโตได้นะคะว่านู่นนี่นั่น เฮาก็ปรึกษากัน เว้าพื้นกัน บางอย่างที่ถามไถ่กัน บางอย่างที่แอนไม่รู้ แอนก็ได้สอบถามเพิ่น แต่ส่วนใหญ่นี่เพิ่นก็สิถามแอนว่านู่นนี่นั่นเฮ็ดจั่งใด อันไหนที่แอนบอกได้แอนก็บอก อันไหนที่แอนไม่รู้เลย แอนก็บอกบ่ได้คือกันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ากุ๊กแต่ละคน กุ๊กแต่ละสายงานที่สาวอุดรจ้างมานี่ เพิ่นสิมาในฉบับของเพิ่นค่ะ เหมือนอย่างที่สาวอุดรเคยว่าไว้ว่า อย่างกุ๊กคนก่อนๆนี่เราจะปรุงอาหารปรุงสดใช่ไหมคะ แต่ว่ากุ๊กที่แอนจ้างมา ณ ตอนนี้นี่ ที่เขายังทำงานอยู่กับสาวอุดรนี่ เพิ่นสิปรุงอาหารทุกอย่างสิเป็นสูตรของเพิ่นนะคะ สูตรของเพิ่นแล้วแอนก็ไม่ได้ไปแบบว่า บ่ได้ไปแบบว่าเจ้าต้องเอาสูตรของข่อยเป๊ะๆนู่นนี่นั่นบ่ค่ะ แต่ละคนที่มาเขามีพื้นฐานของเขามาอยู่แล้วนะคะ เราก็เปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมคะ อย่างเพิ่นนี่เพิ่นถนัดในช่องทางของเพิ่น เพิ่นกะเฮ็ดของเพิ่น แต่ว่ารสชาตินะให้มันยังคงทนของเราอยู่นะคะ ที่หลายๆคนถามแอนมาว่าอันนั้นอันนี้จั่งซี้ แอนก็ตอบให้ได้ค่ะ ในสิ่งที่แอนตอบให้ได้นะคะ อย่างสิ่งไหนที่แอนตอบบ่ได้กะสิยกให้กุ๊กเพิ่นมาตอบให้ค่ะ แต่ว่าก็สิพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปในฝั่งแพลตฟอร์มสีฟ้า YouTube น่ะ อะไร โทษค่ะ Facebook น่ะ แอนสามารถที่สิตอบให้ได้แทบทุกคำถามเลยนะคะ เพราะว่าบาง โอ้ย ตกแล้ว บางคนเพิ่นโทรมาถาม เฮาก็สามารถตอบเพิ่นได้เลย แต่ว่าในฝั่ง YouTube นี่เราไม่สามารถที่จะตอบในคอมเมนต์ได้ แอนรู้ว่าตอบในคอมเมนต์ได้ แต่มันบ่ได้เข้าใจเหมือนที่เราเห็นกันนะคะ นี่นะคะ เฮาก็สิมาเตรียมไว้นะคะ แอนสิเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ ไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อะหลงอะไหล่ของเรานี่ เฮาสิพยายามที่สิเฮ็ดแบบว่าให้ง่ายที่สุดเท่าที่สิง่ายได้ค่ะ เฮาก็มาแบบนี้ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงตัวเล็กตัวน้อย น้ำมูกน้ำมัน เป็นพวกทรงพวกซอสนี่ แอนจะใส่ในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วแอนจะไม่เลือกใส่ในกระถางที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าหยัง มันง่ายในการทำความสะอาด แล้วก็มันง่ายในการที่แบบว่าอะไรหมดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเติมปุ๊บ มันสิบ่ได้สกปรก มันสิบ่ได้แบบเลอะเทอะโดนนะแม่ค่ะ แบบว่าบางครั้งนี่เราไม่มีเวลา แบบว่าเราไม่มีเวลานี่ ถ้าเฮาเอาอันใหญ่ๆตึกลึกมาใส่แบบนี้เลยใช่ไหม แล้วก็แค่จะเช็ดแล้วก็เอาไปไว้จั่งซี้แหมค่ะ แอนก็เลยไม่ชอบแบบนั้น แอนน่ะมักที่สิให้ล้างทุกมื้อนะคะ ทำทุกวันคุณก็จะติดเป็นนิสัย คุณก็สิ เขาเอิ้นอิหยังก็ไม่ได้ขี้เกียจนะ ติดเป็นนิสัย ต้องเปลี่ยนนู่นต้องเปลี่ยนนี่ทุกวันจั่งซี้แหมค่ะ มันก็สิติดเป็นนิสัยของเฮาค่ะ เฮาบ่จำเป็น ถ้าวันไหนที่คุณเหนื่อยจริงๆ แขกเยอะจริงๆ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่แอนอนุโลมให้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ แอนอนุโลมให้ได้ แต่อย่าบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าบ่อยนี่ เจ้าก็สิติดนิสัย ถ้าบ่อยเจ้าก็สิว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ วันหลังค่อยทำ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วันนี้คุณคิดแบบนี้ มื้อลุนเจ้าก็สิคิดคือเก่าจั่งซี้แหมค่ะ เหมือนกับว่า มันเป็นดินพอกหางหมูเหมือนกับว่าลักไก่จั่งซี้ แต่ตัวแอนนี่ แอนจะรู้นะคะ เพราะว่าหยัง แอนอยู่กับจุดนี้มาทุกวัน มื้อใดเพิ่นลักไก่ มื้อใดเพิ่นนู่นเพิ่นนี่จั่งซี้ แอนสิฮู้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่แอนจะไม่ได้เช็ดฝั่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่นี่สิเป็นกุ๊กกับชุด เขาเรียกอิหยังเกาะ ชุดตอนกลางคืนนะแม่ค่ะ ชุดรอบบ่ายนะคะ เพิ่นก็สิเช็ดไปนะคะ ส่วนตัวแอนน่ะ ถ้าแอนอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งค่ำจั่งซี้ แอนก็สิเฮ็ดข้างนอกค่ะ เฮ็ดเป็นพวกกับเช็ดตอกเช็ดโต๊ะจั่งซี้ เฮาก็สิซอยกันจั่งซี้แหมค่ะ ซอยกันไป แต่ว่าเฮาก็ฮู้ค่ะว่าช่วงเพิ่นลักไก่ หรือช่วงเพิ่นบ่ลักไก่ เพียงแค่ว่าลักน่ะลักได้ แต่ว่าก็เช็ดให้มันสะองสะอาดจั่งซี้นะค่ะ ลักน่ะลักได้อยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดให้ครัวเฮาสกปรกนี่ เพิ่นสิ ทุกๆคนที่อยู่นี่เพิ่นสิรู้เลยนะคะว่าแอนไม่ชอบ แอนนี่ต้องเช็ดจนหาเลขพ้อพู้นเด้อค่ะ แต่ว่าแอนก็บ่ได้ขนาดนั้น บ่ได้บังคับให้ลูกน้อง หรือไม่ได้บังคับให้พนักงานของเราต้องเช็ดขนาดนั้นนะคะ แล้วอยู่ครัวอยู่ร้านอาหารนี่ มันไม่ได้มีประจำ มันไม่ได้มีทุกๆวินาทีอยู่แล้วลูกค้าใช่ไหมคะ เฮาก็เจียดเวลาที่แบบว่าไม่มีลูกค้ามาทำจั่งซี้ มันก็สิเป็นความติดนิสัย มันก็สิเป็นความเคยชินของเฮาค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ เฮาก็สิมาจุดฟืนจุดไฟรอเขาค่ะ เขาก็พร้อมที่สิลุยงานได้เลยนะคะ คือว่าเสร็จไปแล้วนะคะนี่ เสร็จไปแล้วในการเตรียมของ ในการเตรียมเตาไว้นี่ค่ะ เพิ่นมาร้านเปิดก็พร้อมที่สิ อะไรเอ่ย จุดเตาแล้วก็ทำกับข้าวได้เลยประมาณนี้ไหมค่ะ นี่ค่ะ เหตุผลที่เลือกเข้ามาก่อนเพื่อนเลยนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าได้มาเฮ็ดคลิปให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่ง คลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะ คลิปนี้นี่สิมาพูดสิมาคุยกับลุงป้าน้าอา จะไม่มีคลิปทำกับข้าว จะไม่มีคลิปขายกับข้าวนะคะ สิเป็นคลิปสาวอุดรบุกครัวตะลุยครัวเอาของขึ้นเตรียมไว้ให้กุ๊กเพิ่น ก็สิมาประมาณนี้ทุกมื้อค่ะ ส่วนอยู่ข้างนอกเขาก็เฮ็ดข้างนอกของเขาไปนะคะ ถ้าเขาเฮ็ดงานนี่ แอนจะให้ เขาเอิ้นหยัง ให้สิทธิ์ลูกน้องของแอนทุกคน แอนจะไม่ไปถ่ายลูกน้องทำงาน ถ้าลูกน้องไม่อนุญาตนะคะ แอนสิบ่ไปถ่ายเลยค่ะ ถ้าผู้ใดอนุญาต หรือถ้าคนไหนอยากเข้ากล้องกับสาวอุดร สาวอุดรก็ให้เข้าค่ะ แต่สิไปว่ามา มา มา มาเข้ากล้องนำให้ข่อย เข้านำข่อยแน่นู่นนี่นั่น บ่มีค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ มาฟังสาวอุดรเว้ายาวๆแหน่จักคลิปเนาะ บ่แม่นคลิปใดก็บ่เว้าจักเทื่อหลาย ลุงป้าน้าอาสิแซวหนีไปก่อนค่ะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย